สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอ เรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุด กัน ฟ้อง หมอวรงค์ หัวหน้าไทยภักดี เรียกค่าเสียหาย หนึ่งร้อย ล้าน ปมทวงคืนดาวเทียม ยี่สิบ พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรม หัวหน้าพรรคไทยภักดี โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก เล่าว่าได้รับหมายเรียกคดีแพ่ง เรียกค่าเสียหาย หนึ่งร้อย ล้านบาท ระบุว่า ฟ้องผมร้อยล้าน ก่อนหน้านี้การต่อสู้เพื่อปกป้องสถาบัน ผมถูกธนาธรและพรรคก้าวไกลฟ้อง คดีละ ยี่สิบสี่ ล้าน สองคดีก็เกือบ ห้าสิบ ล้าน ล่าสุดมาต่อสู้เรื่องทวงคืนดาวเทียมไทยคม เพิ่งได้รับหมายศาลจากบริษัทกัน ฟ้องมา หนึ่งร้อย ล้านบาท ต้องขอบคุณโจทก์ทุกท่านครับ ที่ช่วยเติมพลังให้ผมในการต่อสู้เพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศ ทั้งนี้หมายดังกล่าวกำหนดให้นายแพทย์วรงค์ทำคำให้การแก้คดียื่นต่อศาลภายใน สิบห้า วัน นับตั้งแต่วันที่รับหมาย นัดกำหนดแนวทางการดำเนินคดี หรือสืบพยานโจทก์อีกทีวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองห้าหกสี่ เวลา เก้านาฬิกา โดยก่อนหน้านี้ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเอกฉันท์ไม่รับคำร้องไว้พิจารณาวินิจฉัย กรณีนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณา วินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองหนึ่งสาม ว่าคณะรัฐมนตรีในรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ผู้ถูกร้องที่หนึ่ง กระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ผู้ถูกร้องที่สอง คณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมหรือกสทช.ผู้ถูกร้องที่สาม คณะกรรมการกิจการโทรคมนาคม กทค ผู้ถูกร้องที่สี่ และบริษัทไทยคมจำกัดวงเล็บมหาชน ผู้ถูกร้องที่ห้า กระทำการขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญ สองห้าห้าศูนย์ มาตรา หนึ่งเก้าศูนย์ และมาตรา สามศูนย์ห้า วงเล็บหนึ่ง และรัฐธรรมนูญ สองห้าหกศูนย์ มาตรา หกสิบ มาตรา สองเจ็ดสี่ โดยศาลเห็นว่ากรณีผู้ถูกร้องที่สอง และผู้ถูกร้องที่หนึ่ง มีมติมอบให้ผู้ถูกร้องที่ห้า นำเอกสาร ข่ายงานดาวเทียมที่ตำแหน่ง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาตะวันออกไปทำสัญญาร่วมกับบริษัท เอเชีย แซทเทลไลท์ เทเลคอมมิวนิเคชั่น คอมพานี ลิมิเต็ด ซึ่งเป็นบริษัทเอกชนจากเขตบริหารพิเศษฮ่องกง แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญ สองห้าห้าศูนย์ มาตรา หนึ่งเก้าศูนย์ หรือไม่ เห็นว่าการยื่นคำร้อง ในปัญหาการทำหนังสือสัญญากับนานาประเทศ หรือองค์การระหว่างประเทศ รัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งเจ็ดแปด ไม่ได้บัญญัติให้สิทธิ์แก่ประชาชนทั่วไปยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญได้ ส่วนกรณีผู้ถูกร้องที่สามและผู้ถูกร้องที่สี่ออกใบอนุญาตประกอบกิจการโทรคมนาคมแบบที่สามเลขที่สามกทับห้าห้าทับศูนย์ศูนย์สอง ลงวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนห้าห้า เป็นการกระทำ ที่ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญ ห้าสิบ มาตรา สามศูนย์ห้า วงเล็บหนึ่ง และบทบัญญัติกฎหมาย ที่ เกี่ยวข้องหรือไม่ เห็นว่ารัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา สามศูนย์ห้า วงเล็บหนึ่ง เป็นบทเฉพาะกาลเกี่ยวกับการจัดตั้งองค์กรเพื่อทำหน้าที่จัดสรรคลื่นความถี่ ซึ่งไม่ใช่เรื่องที่เกี่ยวกับการกระทำ ของผู้ถูกร้องที่สามและผู้ถูกร้องที่สี่และกรณีพรบ องค์กรจัดสรรคลื่นความถี่และ กำกับการประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมฉบับที่สาม พ.ศ. สองห้าหกสอง ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญ สองห้าหกศูนย์ มาตรา หกสิบ มาตรา สองเจ็ดสี่ หรือไม่เห็นว่าการยื่นคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญตรวจสอบความชอบด้วยรัฐธรรมนูญของกฎหมายรัฐธรรมนูญบัญญัติให้ สิทธิ์ไว้เป็นเฉพาะตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองหนึ่งสอง และมาตรา สองสามหนึ่ง วงเล็บหนึ่ง ผู้ร้อง จึงไม่อาจยื่นคำร้องดังกล่าวตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองหนึ่งสาม ได้ สำหรับกรณีประกาศคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติเรื่องหลักเกณฑ์และวิธีการอนุญาตให้ใช้สิทธิ์ในการเข้าใช้วงโคจรดาวเทียมในลักษณะ จัดชุดหรือแพ็กเกจ เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าหกสอง ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญ หกสิบ มาตรา หกสิบ หรือ ไม่เห็นว่าประกาศดังกล่าวมิได้มีสถานะเป็นบทบัญญัติแห่งกฎหมายที่ตราขึ้นโดยฝ่ายนิติบัญญัติที่ จะอยู่ในอำนาจศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ความคืบหน้าล่าสุดจุรินทร์ย้ำลูกหมียังอยู่ประชาธิปัตย์สั่งเองไปต้อนรับรัฐมนตรีเพราะเป็นพรรคร่วม สิบหกนาฬิกาวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนที่ทำเนียบรัฐบาลนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่นายชุมพลจุลไสยสสชุมพรพรรคประชาธิปัตย์ให้การต้อนรับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ จนมีกระแสข่าวการย้ายพรรคว่านายชุมพล ยังอยู่พรรคประชาธิปัตย์เราคุยกันตลอดเพราะตนนั้นเป็นคนมอบแนวทาง ว่าหากนายกและรองนายกคนใดลงพื้นที่เขตเลือกตั้งของตัวเอง ถ้าไม่ติดภารกิจก็ให้ไปต้อนรับเป็นการให้เกียรติ รัฐมนตรี แม้จะอยู่กันคนละพรรคก็ตามเพราะเป็นพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกัน เมื่อนายกไปพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ก็ให้สสของพรรคประชาธิปัตย์ไปต้อนรับดังนั้น ไม่ได้แปลว่าการไปต้อนรับพลเอกประวิตร แล้วจะย้ายพรรค เป็นคนละกรณีกัน เมื่อถามว่าหากนายจุรินทร์ไปลงพื้นที่จะมีสสพรรคพลังประชารัฐไปต้อนรับด้วยหรือไม่นายจุรินทร์กล่าวว่าในบางพื้นที่สสพรรคอื่นก็มาต้อนรับตน ก็ให้เกียรติเพราะเป็นผู้แทนราษฎรด้วยกันถือเป็นบุคคลที่มีความสำคัญเมื่อถามว่า เมื่อมีข่าวได้คุยกับนายชุมพลแล้วหรือไม่ นายจุรินทร์กล่าวว่าไม่ต้องคุย ไม่ได้เป็นปัญหาอะไร เป็นเหตุการณ์ปกติสส ไปให้การต้อนรับรัฐมนตรีเมื่อถามว่า หลังจากนี้จะมีใครมาสมัครเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์เพิ่มเติมหรือไม่ นายจุรินทร์กล่าวว่ามีแต่ให้ถึงเวลาที่เหมาะสมจะแจ้งให้ทราบเมื่อถามย้ำว่า เป็นคนมาจากพรรครัฐบาลหรือฝ่ายค้านนายจุรินทร์กล่าวว่ามีทั้งสองฝ่าย และมีคนรุ่นใหม่จากหลายจังหวัดหลายคนที่อยากเข้ามา เมื่อถามถึงความชัดเจนถึงว่าที่ผู้สมัคร ผู้ว่ากรุงเทพมหานครของพรรคประชาธิปัตย์นายจุรินทร์กล่าวว่าชัดเจนแล้วเหลือเพียงการเปิดตัวในช่วงเวลาที่เหมาะสมทีมว่าที่ผู้สมัครและสมาชิกสภากรุงเทพมหานครก็ลงพื้นที่แต่ยังไม่ขอเปิดเผยในขณะนี้และตนก็จะลงพื้นที่เป็นระยะด้วยเช่นกันเมื่อถามว่าใช่นายสุ ชัชวีสุวรรณสวัสดิ์อธิบดี สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าคุณทหารลาดกระบังหรือไม่ นายจุรินทร์กล่าวว่าอีกไม่นานจะขอเวลาเปิดตัวขอเวลาอีกสักพักเมื่อถามว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนายจุรินทร์กล่าวว่าชาย
ความคืบหน้าล่าสุด อรรถวิทย์ยอมรับ พันเอกสุชาติ เพื่อนบิ๊กตู่ย้ายซบพรรคกล้าจริง เสริมทัพภาคใต้
สิบแปด พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ นายอรรถวิชช์ สุวรรณภักดี เลขาธิการพรรคกล้า กล่าวถึงกระแสข่าว พันเอกสุชาติ จันทรโชติกุล อดีตประธานยุทธศาสตร์ ภาคใต้พรรคพลังประชารัฐ เพื่อนร่วมรุ่นเตรียมทหารกับพลเอกประยุทธ์ ย้ายเข้าสังกัดพรรคกล้า ว่ามีการพูดคุยกันจริง โดยพันเอกสุชาติเห็นตรงกันกับพรรคกล้าว่า วิกฤตชาติที่ต้องเร่งแก้ไข คือเรื่องเศรษฐกิจ ปากท้อง การฟื้นฟูความเสียหายที่ได้รับจากผลกระทบโควิด สิบเก้า โดยพันเอกสุชาติได้ลาออกจากสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ และแสดงความจำนงสมัครสมาชิกพรรคกล้าแล้ว ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนทางกฎหมาย ผู้การเห็นพ้องว่า ยุคหน้าผู้นำต้องนำด้วยเรื่องเศรษฐกิจ โดยเฉพาะภาคใต้ที่มีโอกาสหลายอย่าง แต่ขาดการบริหารจัดการและการพัฒนาอย่างจริงจัง จึงอาสาช่วยงาน ลุยชุมชนในพื้นที่ภาคใต้ร่วมกันกับพรรคกล้าเพื่อช่วยนายกรจาติกวณิช หัวหน้าพรรคกล้าจัดทัพ สำคัญที่สุดก็คือ ผู้การพร้อมลุยร่วมกันทำงานแบบพรรคกล้า โดยยึดหลักปฏิบัตินิยมและทำงานการเมืองแบบสร้างสรรค์ นายอรรถวิชช์กล่าว ส่วนกระแสข่าวที่ว่า พันเอกสุชาติจะดำรงตำแหน่งรองหัวหน้าพรรคกล้า ดูแลภาคใต้นั้น เลขาธิการพรรคกล้ากล่าวว่า การแต่งตั้งรองหัวหน้าพรรคอย่างเป็นทางการต้องรอมติที่ประชุมใหญ่สามัญประจำปีที่จะมีการประชุมในปลายเดือนมกราคม สองห้าหกห้า โดยก่อนถึงวันประชุมใหญ่พรรคจะมีการนัดประชุมยุทธศาสตร์พรรคภาคใต้ เพื่อปรับการทำงานใหม่หลังการเข้ามาของพันเอกสุชาติ